พี่น้องมาเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยน้ำออกแกงน้ำท่วม น้ำท่วมท่วมมาคันแล้ว เห็นแต่เพิ่นทั้งหลายน้ำท่วม สวนเพิ่น ว่าสายนี่มันเป็นห้วยห้วยครับสองสายมารวมกันแล้วไหลลงมาใกล้สวน มึงนี่น้ำออกแกงพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกแห้งฝนตกบ่เซาน้ำสะสมน้ำเก่ากันหลาย นะครับทางไปสวนเละตุ้มเป๊ะ มันเละตุ้มเป๊ะเลย บ่มีป่าเบื่อนบ่ เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้โห ออกข่าวช่วยชาวบ้านเลยเนี่ย โอ้ย นะ โอ้ น้องครับพี่น้อง ไหลลงป่าอ้อยเบิด ป่าอยู่ป่าอ้อยไปแล้วมาถามรถ พี่น้องเอ้ย อืม ขี่แห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวน้ำเข้าหัวเทียน ตกแห้งครับในรอบหลายปีปีนี้ถือว่าตกแห้งอยู่ปีไก่บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย ครับน้ำล้น โอ้ยทางสุเจ้าท่วมอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำยังขึ้นมากระดอกกระเดี่ยเนี่ย อืม